แฮร์รี่เคนดาวยิงทอตแนมฮอตสเปอร์ตกเป็นข่าวเลือกสโมสรใหม่แล้วหากต้องย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะซันสื่อจอมแฉของอังกฤษตีข่าวแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของไก่เดือยทองทอตแนมฮอตสเปอร์ต้องการย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงทีมเดียวเท่านั้นหากย้ายออกจากถิ่นทอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมช่วงซัมเมอร์นี้ เคนวัย ยี่สิบเก้า ปีเหลือสัญญากับสเปอร์อีกแค่หนึ่งปีและเป็นเป้าหมายสูงสุดในการเสริมทัพของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอีกหลายสโมสรในทวีปยุโรปซึ่งแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ไม่อยากขายเคนให้กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกและต้องการทำธุรกิจกับทีมต่างแดนมากกว่า อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าเคนไม่ต้องการย้ายออกจากอังกฤษเขามีเป้าหมายทำลายสถิติทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเรอร์ที่ทำไว้ สองร้อยหกสิบ ประตูโดยเคนตามหลังอยู่ สี่สิบแปด ประตูและเคนมองว่าการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทางเลือกเดียวของเขาที่จะทำเช่นนั้นได้เพราะจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงและได้ลงเล่นสม่ำเสมออย่างแน่นอน